มาแล้วครับ A115 Cooling ซิงค์ลมตัวใหม่จากแบรนด์เรือใบโจรสลัดหรือ Corsair นั่นเอง เปิดตัวมาในต้นปี 2024 นี่เลย และพร้อมขายแล้วด้วยในตอนนี้นะครับ หน้าตาดูดีเรียบหรูไม่เน้นไฟ RGB เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกัน Corsair A115 High Performance Tower CPU Air Cooler เขาหมายความว่าตัวนี้นะครับเป็นซิงค์ลมแบบ Tower เป็นแบบ Dual Tower ด้วยนะ ก็คือแยก Tower 2 ชิ้นออกมาเสริมการระบายความร้อนและใส่พัดลมใหญ่โตถึง 140 มิลลิเมตรจำนวน 2 ตัวเป็น AF140 Elite เป็นแบบ Non RGB ไม่มีไฟ RGB มาให้รบกวนสายตา มีตัวซิลิโคนเป็น XTM70 เรียกว่าเป็นซิลิโคนที่ดีที่สุดของ Corsair ในขณะนี้ไม่ต้องทาซิลิโคนให้ยุ่งยาก รองรับกับ LGA 1700 1200 115 ซีรีส์แล้วก็ AM5 AM4 ข้างในเองก็จะมีเป็น Warranty Guide มาแบบนี้กล่องโฟม หุ้มกันกระแทกมา อันนี้จะเป็นพวกชุดอุปกรณ์ นี่เป็นชุดพัดลม ตัว heatsink ภายในกล่องอันนี้จะเป็นกล่องอุปกรณ์ ทั้งหมดมีตัวสาย Extend เพิ่มความยาวพัดลมมาให้ อันนี้ปั๊ม nut ยึดชุดน้ำขายึดสำหรับ AM4 fan clip ก็จะไว้ยึดกับใบพัดลม แล้วก็ Intel Retention พัดลมที่ให้มาในแพ็กเกจเป็น AF140 Elite ใหญ่ๆ โตๆ เบิ่มๆ แบบนี้ ข้างหลังจะมีเทคโนโลยี Air Guide คอยบังคับทิศทางลมให้ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น ควบคุมทิศทางลมให้ไปใน direction เดียวกันทำให้ระบายความร้อนได้อย่างเต็มที่มากขึ้น ด้านนี้เป็นหัวเชื่อมต่อพัดลม PWM ไม่ได้มีสาย RGB มาเพราะว่าตัวนี้เป็นแบบ Non RGB จะสังเกตเห็นใบพัดลมค่อนข้างที่จะใบเล็กแล้วก็ถี่มากขึ้นกว่าเดิม เรามาดูกันที่ พระเอกของเรา A115 โอ้หล่อเลย พระเอกของเราครับ2 Tower แต่ละ Tower ก็จะมีตัวครีบฟินรายเรียงกันอยู่แบบนี้ มี heat pipe อยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 เส้น แล้วก็ตัวยึดพัดลมด้านนี้นะครับ เป็นโลหะนะ ปรับระดับได้แบบนี้ อันนี้คือตัวกลาง ตัวริมก็สามารถใส่ได้เช่นกัน ริมด้านหน้าแบบนี้นะครับปึ๊บ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นตัวพูก็สามารถที่จะหาพัดลมมาเสริมได้อีกหนึ่งตัวเช่นกัน มันก็จะมีสลักล็อก ตึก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 แบบนี้ ปรับสูงปรับต่ำได้ ด้านบนเท่มากดูดิบดิบดี ขายึดของเขาเป็นตัวสลักยึดตรงกลาง แล้วก็มีแท่นใส่กับเมนบอร์ดนั่นเองทั้ง AMD ทั้ง Intel เลย ตัวยึดของใบพัดลมเป็นตัวแผงยึดแบบนี้ไม่ใช่ลวดบางๆเดี๋ยวลองใส่ตรงกลางให้ดู มันดูดีนะ นี่ใส่ไปแบบนี้1ตัว ส่วนอีกตัวหนึ่งยึดด้านหน้าแบบนี้ก็ได้ หรือจะยึดด้านหลังก็แล้วแต่สะดวกกัน แต่ตัวนี้เขาไม่ได้ใส่ที่ยึดมาให้นะ เพื่อนๆต้องใส่เอง เดี๋ยวเราไปลองประกอบดูกันสิว่าอยู่ในเคสแล้วจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ขั้นตอนในการประกอบไม่ยากครับ รื้อตัว heatsink ของเดิมออกก่อนเนาะเช็ดซิลิโคนให้เรียบร้อยทำการยึด plate ด้านหลังแล้วก็ยึดสกรูน็อต4ตัวนะครับ ใส่ plate เพิ่มเพื่อยึดตัว heatsink ขันน็อตลงไป 4 ตัว แล้วก็เอา heatsink แปะลงไปขันน็อตบนล่างได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เอาพัดลมเสียบเข้าไปในช่องกลาง แล้วก็ช่องด้านหน้าหรือด้านหลังตามแต่เคสของเรา เสียบสายไฟเลี้ยงเป็นอันจบนะครับ ส่วนอุณหภูมิในการเล่นเกมเนาะกับ Assassin's Creed ภาคล่าสุดเลย ปรับ 4K ปรับสุดกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าภายในเกมนั้นจะเป็นอย่างไร ก็ถือว่า โอ้อุณหภูมิครับ เล่นได้สบาย อันนี้จะเป็น CPU นะครับ i5 14 400 อยู่ที่ 44 องศา และ CPU ก็กินไปประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ เลข 4 มาแน่งวดนี้ครับ เลื่อนๆเลยบนความละเอียดระดับ 4K นะครับ การ์ดจอเป็น 4080 Super ตัวล่าสุดเลยล่ะครับ ส่วนอุณหภูมิในการทดสอบความร้อนครับ ผมเลือกใช้ Cinebench R23 นะครับ ทดสอบความร้อนของเจ้า Core i5 14 400 ความร้อนสูงสุดก็อยู่ประมาณ 60 องศาเท่านั้นก็ถือว่าคุมความร้อนได้ดีมากสำหรับเจ้า A115 ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าคะแนนนั้นสวยเลย 12,613 คะแนน ความร้อนดีทีเดียวนะครับ R23 กับตัว i7 14700K กันบ้างครับ ความร้อนแตะไป 100 องศาเลยเมื่อใช้ CPU แบบ 100% แบบนี้ นี่ฮะ 20 core 28 thread ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับ sink ลมไม่มีปัญหาเรื่องน้ำรั่วน้ำซึมเหมือนชุดน้ำอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากจะให้ตัวเลขมันต่ำกว่านี้ แนะนำให้ใช้ชุดน้ำ3ตอนของ Corsair นะครับ ส่วนในเรื่องของการถ้าเอาไปใช้เล่นเกมมีปัญหาไหมผมว่าสบายหายห่วงถ้าไม่ได้ใช้แบบ CPU 100% แบบนี้นะครับขั้นตอนการประกอบบอกเลยว่าไม่ยากประกอบง่ายครับ เพราะว่าใช้หลักการในการติดตั้งคล้ายๆกับ sink ลมหลายๆตัวที่หลายๆคนอาจจะผ่านมือมา เช่นกันกับ Performance ผมว่าเอาอยู่สบายไม่ว่าจะเป็น i5 i7 Gen ปัจจุบันเอาอยู่หมดนะครับ สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะต้องทราบกันไว้ มันอาจจะค่อนข้างใหญ่ ถ้าเอาไปใส่กับเมนบอร์ดที่ตัวเล็กหรือเคสที่เล็กๆมากๆ อาจจะติดอาจจะใส่ไม่ได้ หรือใส่ได้แต่ปิดฝาไม่ได้เหมือนเคสตัวนี้ที่ ADBIG ลองประกอบอย่าง Josh Ball D31 นะครับถามว่ามันติดตรงไหนมันไปติดตรงข้างหลังครับ ช่วงนี้ถ้าสังเกตดูกันเนี่ยมันจะสูงขึ้นมาเห็นไหมครับตัวพัดลมมันจะดันไม่ลงติดตัวระบายความร้อนของเมนบอร์ดถ้าสลับพัดลมมาไว้ข้างหน้าก็ติดแรมเพเยอขึ้นมาอีกดังนั้นเพื่อนๆต้องลองเช็คเมนบอร์ดกับ system และเคสของเพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าถ้าใส่เจ้าตัวนี้แล้วจะติดหรือไม่ใส่แล้วมันจะพอดีหรือเปล่าแต่โดยรวมๆถือว่าเป็นชุดระบายความร้อนที่เย็นและหล่อมากๆตัวหนึ่งของ Corsair เลยกับราคา 3,990 บาท ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อ อาจจะไม่ถูกมากนะ แต่ผมว่าก็ไม่แพงจนเกินไปสำหรับ performance ที่ได้กลับมาแบบนี้เหนือสิ่งอื่นใดถ้าเพื่อนๆชอบแบบจัดเต็มแบบไฟ RGB ลองไปดูชุด AIO ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำของ Corsair ดูเอาก็ได้นะครับ มีทั้งหน้าจอมีทั้งไฟ RGB แต่สำหรับคนที่ชอบความหล่อหรูหราแบบนี้ และชอบความเย็นด้วยแล้วก็ต้อง A115 Air Cooling ตัวนี้บอกเลยว่าแทบจะไม่ต้องดูแลอะไรเลย ใส่เครื่องปุ๊บใช้กันยาวๆ ได้สบายๆเลยแหละครับ